สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน หกแปด นะครับ เรามาดูเรื่องของ Geographic Risk ขึ้นอยู่กับฮามาสอิสราเอลและฉนวนกาซาและก็เขตเวสต์แบงก์ปาเลสไตน์ที่อิสราเอลยึดครองเพิ่มหมู่บ้านตัวหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆขยายขอบเขต เป็นสิ่งที่ชาวตะวันออกกลางจะต้องตัดสินใจกันเอาเอง โดยเฉพาะปาเลสไตน์เขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ของกลุ่ม เลบานอนทั้งหมดกลับมาดูเรื่องของยูเครนกับรัสเซียที่ยูเครนได้ไปโจมตีทำลายเครื่องบินของรัสเซียไปถึง สี่สิบ ลำนะครับ ปูตินจะต้องแก้คืนอย่างไรนั้นเขาได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้ว นี่คือปัญหาและจะมีเจรจาต่อในสิ้นเดือนหรือไม่ นี่คือ Geographic Risk และเรื่องของนิวเคลียร์ของอิหร่านที่เจรจากันรอบที่ หก นั้น อิหร่านจะยอมรับได้ไงในเมื่อโคเมนีสูงสุดของอิหร่านนั้นศาสตราจารย์ออกมาชัดเจนว่าไม่ยอมรับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่จะขยายวงและก่อสงครามกันต่อไม่จบสำหรับตะวันออกกลางความขัดแย้งทั้งกล่าวอย่างนี้ทำให้อเมริกาสามารถขาย defense ได้เต็มที่ทางนาโต้ต้องตกลงเพิ่มงบประมาณ ความมั่นคงจาก สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับรัฐมนตรีกลาโหมที่ได้มาสิงคโปร์ได้พูดว่าอาเซียอาเซียนทั้งหมดก็ควรจะเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมเป็น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันขณะอเมริกายัง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นชัดเจนต้องมี สามเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำเพื่ออะไรได้ขายอาวุธสงครามครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์และบริษัทใหญ่ทั้งนั้นที่หนุนการเมืองทั้งสองพรรค รีพับลิกันและเดโมแครตขนาดรีพับลิกันนี้ที่ทรัมป์ก็สามารถทำได้ เขาไม่ได้สนใจธุรกิจอื่นๆแล้วครับ ที่เขาบอกแล้วถุงเท้ารองเท้าเสื้อผ้าไม่ทำเขาจะทำแต่พวกอุตสาหกรรมก็คือเครื่องบิน defense สงครามอาวุธสงคราม แล้วก็เรื่องของแก๊สก็คือ แอล เอ็น จี ที่阿拉สกาทุกคนต้องมาเจรจาแค่สิ่งนี้เท่านั้นเอง ฉะนั้นกลับมาดูเรื่องของ tariff สิ่งที่ศาลสูงสุดจะพิจารณาต่อจากศาลกลางนั้น จะมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะหยุดได้หรือไม่ในสิ่งที่ สิบสาม รัฐฟ้องอยู่ และศาลชั้นต้นโอเคเรื่องระหว่างประเทศ ไอ ซี ที ขณะเดียวกันศาลอุทธรณ์ก็ postpone ไป สิบ วันแล้วกำลังตัดสินอยู่นั้น เอาข้อมูลส่งมาทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายผู้ สิบสาม รัฐที่ว่าใช้ไม่ได้ในเรื่องของ tariff และ reciprocal tariff ในการตัดสินใจ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Geographic และ Global Macro Outlook การตัดสินใจจากนี้แหละครับ ที่ Central Bank ต่างๆ จะต้อง cut rate ลงมาเหมือนกับอินเดียนะครับ อาร์ บี ไอ นั้นก็ได้ลด ศูนย์จุดสองห้า ลงมาอีกแล้ว เหมือนกับ อี ซี บี จะต้องลดอีก ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนทำให้ค่าเงินไม่ต้องแข็งค่าอ่อนแอเพราะอย่าลืมเพราะ short ดอล short bond ของ hedge fund ต่างๆ ในดอลลาร์เหลือ เก้าสิบแปด เทรดกันอยู่ตรงนี้ เก้าสิบเก้าจุดห้า เก้าสิบแปดจุดสอง และจะต้องหลุดออกมาถึง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก หรือไม่ เพราะบางคนเราคิดแล้วว่า tariff นี้ทำให้ต้อง short ดอลต้องลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงนั้น macro outlook ก็จะเปลี่ยนแปลงในจากนี้จะเห็นชัดเจนแล้วครับในเรื่องของเมื่อเขา short แล้วเขาจะไปเข้าไหนล่ะครับ แน่นอนครับก็คือสกุลทองคำและสกุลของบิตคอยถึงได้แตะ หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วก็เทรดกันอยู่ตรงนี้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ของสำหรับบิตคอยแล้วทองคำก็จะเทรดกันอยู่ตรงนี้ consolidate jump ขึ้น jump down ตลอดทุกๆ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้สูงเท่านั้นสำหรับทองคำ trading port เท่านั้นเอง กลับมาดูให้ดีนะครับ ในเรื่องของประเทศไทยการเมืองแน่นอน การเมืองก็อยู่ที่กลางเดือนนี้แหละครับ จะปรับครม.ให้จบสิ้นของชั้น สิบสี่ และเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญต่างๆ แล้วก็ปปชของรวมไทยสร้างชาติ ก็เช่นเดียวกันให้ตกผลึกทุกอย่าง และจะมีปรับครม.ได้นอนกลางเดือนนี้ จะมีพรรคใหม่พรรคโอกาสใหม่เข้ามาหรือไม่ของข้าราชการการเมืองของข้าราชการประจำเรียกว่าพรรคโอกาสใหม่ นายทุนก็กลุ่มเดียวกันกับรวมไทยสร้างชาติ ที่ติดตามมาผมฟังมานะครับ แน่นอนและปัญหาต่างๆ และคนที่ไปฟ้องยุบพรรคภูมิใจไทยก็โดนสั่งสั่งติดคุกไปแล้วนะครับ แน่นอนในเรื่องของคุณณัฐพรแล้วก็ลูกเรื่องของตั้งแต่สหกรณ์คลองจันทน์ สองร้อยห้าสิบ รายนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปสำหรับคุณแมวอีกคนหนึ่ง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับก็คือการเมืองคือการเมือง ผมถึงบอกแล้วตัดออกไปแล้วกลับมาดูเรื่องของ Porting Trading ดีกว่าครับ ดูตลาดหุ้น Emerging Market ทั้งหมดฮ่องกงนะครับเป็น base on ของบริษัทจีนที่จะถูก delisting ออกมาจากตลาดหุ้นอเมริกาที่ข่มขู่ตลอดทั้งสภาสูงสภาล่างและคณะรัฐบาลแต่ละชุดไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือของโดนัลด์ทรัมป์คือรีพับลิกันและเดโมแครตจะขับบริษัทจีนออกจากการ listed จีนก็ไม่ห่วงหรอกครับเขาเลยมาจดที่ฮ่องกงตอนนี้ฐานผลิตและการบริษัทใหม่ๆที่จดในฮ่องกงนี้จะขยายทำให้ฮ่องกงในอีก สิบ ปีข้างหน้า จะเทียบเท่ากับนิวยอร์กแล้วก็ชิคาโก bond trading นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ แถบนี้จะเป็นศูนย์กลางจะเห็นชุดใหญ่เลยนะครับ flow เข้ามาใน Emerging Market โดยเฉพาะเกาหลีนำ overweight China ฮ่องกงแล้วก็แน่นอนครับอินเดียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่เปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วของเกาหลีใต้และอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเชื่อมสัมพันธ์กับจีน ทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้กลับมารื้อสัมพันธ์ใหม่อีกจะทำได้มากในแค่นั้น จะทำให้ภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดจะ soft ลงไม่ต้องไปบ้าซื้อ defense เพิ่มงบประมาณทหารเข้าไปถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อเมริกาถึงบีบทำได้อยู่แค่นี้ครับโดนัลด์ทรัมป์ฉะนั้น Reciprocal Tariff และทำให้ปัญหาเฟดนั้นเต็มที่ลดดอกเบี้ยเร็วที่สุดคือ September นี้ก็คือเดือนกันยาแน่นอนครับ การปรับพอร์ตปรับมุมมองและการลงทุนยังไงซะ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นและ bull กลับมาใหม่ใน Overweight Emerging Market ใน Equity ไม่ว่าจะเป็นของ เจ พี Morgan Goldman Sachs Bank of America ทุกคน Overweight Emerging Market โดยเฉพาะจีนฮ่องกง แล้วก็ใน Southeast Asia นะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ก็เป็น opportunity สำหรับตลาดหุ้นไทยก็คือการเมืองบดบังและความเชื่อมั่นขาดหายไปอยู่นี้ ก็เป็นจังหวะนะครับ กลุ่ม banking ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทน กลุ่มพลังงาน Energy ทั้งหมดของสันดาปซึ่งจะขึ้นลงอยู่ที่ OPEC Plus จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มกำลังผลิต ยังไงซะ สี่แสน ห้าแสน บาร์เรลต้องเพิ่มแน่นอนในไตรมาสที่ สี่ นี้ ฉะนั้นโอกาสน้ำมันก็จะกลับลงมาอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เหรียญอีก อย่างที่ทรัมป์ต้องการ เพราะนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของ Macro Outlook ภายใต้ของทรัมป์ในอีก สาม ปีข้างหน้า เงินเฟ้อคงยัง maintain ต่อ ไม่นั้นทุกคนไม่ short ดอลหรอกครับ แล้วก็ short bond สามสิบ ปี แล้วก็ สิบ ปีแน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ของตลาดหุ้นอเมริกา primary คือรายย่อยทั้งนั้นไปซื้อหุ้นอยู่ แต่บริษัทใหญ่ๆเลิก cover short หุ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Apple หรืออะไรแต่และ Apple ไม่ใช่ฐานผลิตจากอินเดียกับจีนแน่นอน ยังผลิตและส่งออกไปขายทั่วโลกอยู่ เพราะต้นทุนนั้นถูกกว่ากัน สอง เท่า ภาพมอนิเตอร์ชัดเจน และอะไรอีกใน raw material ทุกอย่างก็ต้องสั่งซื้อจากทางนี้ มันก็ต้องแพงขึ้นเรื่องของ tariff tariff นั้นจะยกเลิกได้หรือไม่ อยู่ที่ศาลสูงสุด Supreme Court จะตัดสินใจนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ถูกผิดอย่างไร แต่ก็คือสร้างภาระหนี้สาธารณะ สามสิบหก trillion ถึงแม้จะกำลังถกอยู่ที่อีลอน มัสก์บอกไม่เห็นด้วยเลย ในเรื่องของ tax bill ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะทำให้ภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น สามถึงห้า ล้าน trillion แต่ทรัมป์ก็คิดว่าจะเก็บ reciprocal tariff กับ tariff ได้ จะได้เงินไม่ต่ำกว่า ห้าแสนถึงหกแสนล้านเหรียญในในตลอด สิบ ปีข้างหน้าก็จะ หก trillion ยู เอส ดอลลาร์พูดอยู่ในสภาล่าง และพูดในสภาบนเห็นให้คอยตามเขาว่าเขาสร้างรายได้คืนมาจากเก็บภาษีนี่เอง เขาไม่ได้ไม่สนใจ ดับเบิลยู ที โอ Trading นี่คือสิ่งที่จีนและยุโรปกำลังจะร่วมมือจับกันอยู่ แต่สิ่งที่ทรัมป์ไม่เจรจากับสีจิ้นผิงและโซเด็กคือแร่ rare earth จีนคุมเรื่องแร่ rare earth ชัดเจนแล้วครับ แร่ rare earth ใช้ทุกอย่างนะครับ อาวุธสงครามเครื่องบิน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเรื่องของ consumption consumer ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นี่คือภาพรวมถึงให้รัฐมนตรีพาณิชย์ลูนิกกำลังแก้กฎของกระทรวงพาณิชย์ที่จะควบคุม chip supply chain ไปจีนนั้นให้ผ่อนปลนลง และจีนจะได้ปลดล็อกในเรื่องของแร่ rare earth ทั้งยุโรปทั้งอเมริกามีความต้องการมาก ต่อให้จะไปเซ็นสัญญาทำกับยูเครนมาในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ก็ต้องใช้ นโยบายกับเครื่องจักรเครื่องมือของจีนทั้งนั้น เพราะจีนพัฒนามาตลอด ยี่สิบ ปี มีความเหลือล้ำแม้แต่ออสเตรเลียที่มีแร่ rare earth มากพอกับจีนนั้น ก็ยังต้องใช้โนว์ฮาวต่างๆ นี่คือภาพสิ่งที่จีนได้ประโยชน์มากที่สุด และควบคุมในการเจรจา Reciprocal Tariff ในอีก สี่สิบถึงห้าสิบ วันข้างหน้านั้นเอง จะหมดสิ้น อย่าลืมนะครับ เดือนหน้าคือวันที่ แปด วันที่ เก้า ของไทยวันที่ แปด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์จะทำอย่างไร ของจีนในเดือนสิงหาก็เช่นเดียวกัน ต้น สิบ สิงหาการเจรจาจะเกิดขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับฉะนั้นตลาดหุ้นยังจะ consolidate ปรับฐานปรับพอร์ต ก่อนที่จะครึ่งปีหลังความเชื่อมั่นจะกลับมาทุกอย่างจะจบลงภายในครึ่งปีแรกนี้ที่ทำก็ต้องปิดดีลให้ได้ก่อนสิงหาทุกอย่าง และจะเช็ค เก็บ Reciprocal Tariff จีนเท่าไหร่ จะเหลือแค่ สิบ บวก สิบ หรือจะเป็น สิบ บวก ยี่สิบ หรือบวก สามสิบ ที่ปัจจุบันอยู่ตอนนี้ นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ชัดเจนนะครับ เลือกตัดสินใจกลุ่ม Banking กลุ่ม Chip Supply Chain ที่ขาดแคลนและมีการแข่งขันกันสูงมาก จีนนั้น Biotech เอ่ยและในเรื่องของ เอ ไอ Tech เอ่ยเหลือแต่ควอนตัม เทคโนโลยีที่กำลังเข้าใกล้อเมริกาเข้าไปเรื่อยๆ พัฒนาเร็วมาก ฉะนั้นมีความต้องการเทคโนโลยีและ supply chain เหล่านี้ ซึ่งทั้งภูมิภาค region รวมทั้งประเทศไทยมีอยู่ด้วยคือเดลต้าฮาน่าคาคอม เค ซี อี ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปยังยืนยันว่าเป็น opportunity เก็บแบงก์เก็บ insurance เก็บโรงพยาบาล แล้วก็เก็บของโรงไฟฟ้า เรื่องของ Bitcoin Digital Currency แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain อิเล็กทรอนิกส์ชิปต่างๆ ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ